สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ กลับมาพ้อกับน้ำอีกแล้วนะคะ กินกับน้ำ Channel ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องออกมานอกสถานที่นะคะ มากินข้าวนะคะ น้ำมีเมนูมาแนะนำนะจ๊ะ อุ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย นี่พี่น้องเห็นบ่จ๊ะ เอ้ย โอ้ย กุ้งยังบ่ตาย กุ้งเต้น กุ้งเต้น โอ้ โอ้ย คืออยากมาหลายมื้อละ จัดซะหน่อยมื้อนี้ มันยังบ่เข้าพริกเข้าเกลือพี่น้อง นี่กินอย่างนี้ เขย่า กุ้งเขย่า กุ้งเขย่า หลายคนมักมัก น้ำนั่นแหละ อีกคนนึงมักกิน มันต้องเข้าพริก เข้าน้ำปลาก่อน อีกนิดนึง กะมื้อนี้เฮากะมากินข้าวนอกสถานที่แล้วจ้ะ กับบรรยากาศ นี่เลย ให้พี่น้องเบิ่ง หลายคนนำว่าน่าจะเคยมาละจ้ะ มากินข้าว กะถ้าเกิดว่าผู้ใดเคยมากะคอมเมนต์บอกกันได้เด้อจ้า ผู้ใดเคยมาแน่ ผู้ใดรู้บ่ว่าร้านนี้คือร้านหยังกะคอมเมนต์บอกกันนะจ้า น่าจะได้ละ อุ้ย นี่นะคะ เฮากะเขย่าพอให้แบบ พอแบบสลดสลด คือเป็นตาแซ่บ นี่นะจ๊ะ นอกจากกุ้งเต้นแล้ว เฮาก็มีเมนูอื่นพร้อม ตำไทยจ้ะ เดี๋ยวอันนี้ไฮไลท์ไปกินสุดท้าย ตำไทย ใส่กุ้งว่าซั่น น้ำจิ้มมันก่อน มาจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า ขอเดิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อีกละ ผักเคียงเพิ่นตาฮักตาฮัก ไม่อย่างนั้นอะ เขือ ได้แล้วล่ะ อย่าดีดใส่ตาเด้อ ปาดหลายหลาย เขาเจ้าให้มาเขย่าเองเนาะจ้ะ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งก่อน อุ้ย ยังบ่ตายก็มีพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อจ้า เป็นของกินเนาะ คำใหญ่ๆ เลย ของแซ่บอยู่กับผู้มักเด้อจ้า ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนำเด้อจ้า น้องกล้อง มีข้าวเหนียวนำ ขอข้าวเหนียวกับตะกร้อก่อน อุ้ย ต้องคุยกับข้าวเหนียว ซดเอาโลด เจ้า ซดน้ำก่อนพี่น้อง จิตจัด อาจจะมีได้ยินเสียงเรือเสียงอย่างน้ำเด้อจ้ะ อากาศดีบรรยากาศดีบ่ฮ้อน แซ่บ แซ่บตอนละเนาะ โอ้ กุ้งยังบ่ตาย ผักกาดหิน เขาเจ้าเอิ้นว่า วาซาบิอีสาน มันจะหินๆคือสมชื่อมันล่ะพี่น้อง ขอคำใหญ่ๆก่อน กินให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อยากนำ กินให้อยากนำ ครับ หลายอยู่เด้อจ้ะ ปลาหมึกก็แซ่บ มื้อนี้พาออกนอกพื้นที่ พาชมบรรยากาศดีๆพี่น้อง อาหารก็แซ่บบรรยากาศก็ดี อุ้ย ถ้าผ่านมาทางนี้ค่ะ แนะนำเมนูนี้นำเด้อจ้ะ กุ้งเต้น เดี๋ยวน้ำจะไปกินต่อแล้วจ้ะ กะขอฝากคลิปนี้ไว้นะจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กับกินกับน้ำ Channel นะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำจะมีคลิปกับข้าวแซ่บๆ อีหยังมาสู่พี่สู่น้องอีกนะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมากินต่อ บ๊ายบาย